ใช้แป้งพัฟ DDC มาตลอดทางอาทิตย์นี้เลยนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าเนี่ยผิวดูดีชัดเจนเลยนะคะ ขุมขนตรงนี้เนี่ยดูเนียนมาก เห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยดูรูขุมขนใหญ่นะคะ ผิวที่ได้นะคะพื้นบางตัวที่เคยตกร่องอะค่ะ เวลาเราตกตัวนี้ตามไปรองพื้นไม่ตกร่อง มองหน้าตัวเองตอนนี้ก็แบบเฮ้ยมันเหมือนเป็นการลงรองพื้นมากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว DDC Foundation Powder ค่ะ แป้งพัฟของ DDC ตัวนี้นะคะ ขายอยู่ในวัตสันเนี่ยราคาเต็มๆ 980 บาทนะคะ ตอนที่แกมไปซื้อเขามาเนี่ยวัตสันกำลังมีโปรโมชั่นอยู่แกมซื้อตัวนี้ได้มาในราคาประมาณ 490 ถึง 500 บาทนะคะ หน้าตา packaging เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 90 บาทเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์มา 10 กรัมนะคะเฉดสีที่เขามีวางขายเนี่ยน่าจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เฉดสีนะคะ สีที่แกมได้มาจะเป็นสี 02 medium นะคะ ซึ่งตรงกับสีผิวแกมพอดีนะคะ หลักๆของแป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะคะ แป้งพัฟที่ไม่มีซิลิโคนนะคะ สามารถเบลอรูขุมขนได้เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวเป็นสิวด้วยนะคะมี SPF 30 PA บวกบวกบวกที่ทำให้แกมอยากลองแป้งพัฟตัวนี้มากๆ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ พี่มดซีนามอนกอนะคะ แกมติดตามพี่มดซีนามอนกอมานานมาก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังติดตามอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแป้งพัฟของพี่เขากันนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้ตลับแป้งหน้าตาอย่างนี้มานะคะนะพอเปิดออกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอคือเจอกระจกนะคะ เจอแป้งพัฟแล้วเขาก็จะมีตัวพับฟองน้ำอย่างนี้มาให้นะคะ ซึ่งได้ทำการใช้งานไปแล้วนะ จะบอกได้เลยว่า เนียนมาก เป็นแป้งที่เนียนมาก เป็นแป้งยี่ห้อหนึ่งที่เวลาเราทาไปบนผิวอะค่ะ เราไม่มีความรู้สึกว่าเขาเหมือนแป้งอะเขาแบบเนื้อเขาดีงามมาก อันนี้เปรียบเทียบเห็นความแตกต่างไหม เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าเนี่ยผิวดูดีชัดเจนเลยนะคะ เมื่อเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าใต้ตาแกมเนี่ยมีรอยดำมีรอยแดงปะปลายคือมือซนนั่นแหละ ผิวมันอยู่ของมันดีๆนะคะ นี่คือเจาะสิวไว้เมื่อวานนะคะ รอยแดงนะคะ นี่ นะคะคือด้านที่ลงแป้งพัฟ DDC ไปนะคะ จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะคะ คือแป้งพัฟเขาให้ความปกปิดพอสมควรเลยนะคะซูมเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าขุมขนตรงนี้เนี่ยดูเนียนมาก เห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยดูรูขุมขนใหญ่นะคะ พอตรงนี้เนี่ย ไม่เห็นรูขุมขนเลย อันนี้เป็นสิ่งที่แอมชอบมากๆเกี่ยวกับแป้งพัฟของ DDC นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงเขาอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่คือใบหน้าของแกมหลังจากทาแป้งพัฟ DDC ไปแล้ว2ชั้นนะคะทั้ง2ข้างค่ะ เดี๋ยวไงแกมไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวแกมกลับมาคุยกับเพื่อนๆค่ะแต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะคะผิวที่ได้นะคะบอกเลยว่าผิวอะดูสวยมากซูมเข้ามาใกล้ๆดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะคะนี่ผิวดูเนียนมากก็ได้ทำการใช้แป้งพัฟ DDC มาตลอดทางอาทิตย์นี้เลยนะคะแกมก็ได้ทำการทดสอบ2แบบทดสอบแบบแรกคือการที่ทาแป้งพัฟเดี่ยวๆโดยที่ไม่ได้ทาอะไรเลยอย่างที่2คือลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งพัฟตามนะคะแรกนะคะเนื้อของเขาแกมชอบเนื้อของเขามากเป็นแป้งพัฟที่ทาไปบนผิวหน้าแล้วไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนแป้งนะคะจะเป็นเพราะเขาเป็นแป้งพัฟที่ช่วยเบลอรูขุมขนนะคะคือทำให้ผิวหน้าดูเนียนมากแล้วแกมไม่มีความรู้สึกว่าแกมทาแป้งพัฟอยู่คือเป็นแบรนด์แรกเลยที่มีความรู้สึกว่ามันแบบมันเป็น foundation powder เหมือนที่เขาพูดมาจริงๆเลือกมานะคะ 402 นี้เนี่ยจะตรงกับสีผิวแกมพอดีซึ่งสีผิวแกมจะอยู่ที่ MAC NC 25 ถึง MAC NC 30 L'Oreal True Match แกมจะใช้ 402 พอดีสีผิวแกมเลยนะคะสีนี้ทาไปแล้วชอบมากเพราะไม่มีความรู้สึกว่าหน้าวอกปกปิดของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ Light to Medium นะคือทาให้บางได้หรือว่าบิ้วเนื้อได้เพิ่มความปกปิดนะคะสำหรับคนที่มีใต้ตาดำแต่ว่าเป็นใต้ตาดำที่ไม่ได้หนามากเนี่ยก็คือสามารถปกปิดได้นะคะแล้วก็รอยแดงเนี่ยก็สามารถปกปิดได้บางๆ แกมีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีรอยสิวหนักมากๆหรือว่าเป็นคนที่มีใต้ตาดำคล้ำมากอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะปกปิดประมาณนี้มันเป็นความปกปิดที่เป็นธรรมชาตินะใช้แล้วไม่หนักหน้าคือสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะความติดทนนะคะคือถ้าเต็ม10แกมให้ความติดทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7นะคะด้วยความที่ว่าแกมเป็นคนที่มีผิวมันมากนะคะใช้ตัวนี้เดี่ยวๆโดยที่ไม่ทา primer ไม่ทา setting spray ในอากาศที่ไม่ค่อยร้อนเนี่ยประมาณ 6-7 ชั่วโมงพับเขาก็เริ่มที่จะไหลแล้วนะคะแต่ว่าเขาจะมีความเกาะผิวกว่าแป้งพับบางตัวที่แยมเคยใช้นะคือเคยซื้อแป้งพับยี่ห้อหนึ่งคือแพงมากทุกคนคือทาไปแล้วไม่มีการเกาะผิวเลยทาไปได้สักประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยกลืนไปกับสายลมแล้วนะคะคนที่มีผิวหน้ามันอ่ะแกมก็จะแนะนำให้ทา primer นะคะหรือฉีด setting spray เขาจะยืดอายุแป้งพับบนใบหน้าเราได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่มีผิวแห้งกับผิวผสมเรื่องความติดทนนานเนี่ยอาจจะไม่ต้องกังวลสักเท่าไหร่น่าจะอยู่ได้นานกว่าผิวแกมแน่นอนนะคะเรื่องการควบคุมความมันนะคะเรื่องการควบคุมความมันสำหรับวันที่ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่เนี่ยอยู่สักประมาณ5ชั่วโมง6ชั่วโมงเนี่ยความมันก็จะเริ่มออกมาแล้วนะคะถ้าทาแป้งพับเดี่ยวๆแล้วรีบไปทำธุระอย่างเช่นไปตลาดไปไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยหน้าเนี้ยรอดอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันอย่างแกมและแกมชอบใช้มากคือการลงรองพื้นก่อนแล้วก็ใช้แป้งพับตัวนี้ตามนะคะที่ชอบมากเพราะว่ารองพื้นบางตัวที่เคยตกร่องอะค่ะเวลาเราตบตัวนี้ตามไป รองพื้นไม่ตกร่องและเขาช่วยล็อกรองพื้นให้อยู่กับที่ได้ดีมากนะคะ คือช่วยเบลอรูขุมขนด้วย ช่วยล็อกรองพื้นด้วยทำให้ผิวดูเป๊ะด้วยนะคะชอบมากๆอย่างที่เกมได้บอกไปคือเวลาทาไปบนผิวแล้ว ไม่ดูเหมือนเป็นแป้งพับ คือเป็นงานที่แบบ สวยมองหน้าตัวเองตอนนี้ก็แบบเฮ้ยมันเหมือนเป็นการลงรองพื้นมาก มันไม่เหมือนเป็นการลงแป้งพัฟเลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับรีวิวแป้งพัฟ DDC ตัวนี้บอกเลยว่าปลาบปลื้มแล้วก็ชอบมากอยากให้ไปลองนะคะวัตสันบางทีมีโปรโมชั่นก็รอซื้อตอนโปรก็ได้นะคะนะยังไงวันนี้น้องแกมลาไปก่อน ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ